เรามาตัดกิ่งกุ่มไว้กินยอดกันครับผม เพราะมันเยอะแล้วเนี่ยเต็มไปหมดเลย ใช้กรรไกรแต่ง วันก่อนเก็บข้างบ้านดองรู้สึกอร่อย วันนี้ลุยเลยครับ เพราะว่า กลุ่มมีหลายต้นแล้ว เอาไว้ก็ รกเปล่าๆสู้ทำกินยอดดีกว่าหน้าแล้งเพราะหน้านี้มันกุ่มมันไม่มีดอกไงเราก็กินยอดมันดีกว่า หลังจากตัดแล้วก็ไม่น่าเกิน10 วัน นี่เพราะกลุ่มเซลล์เขาดี ตัดเลยตัดเลยชับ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  ตัดเลยตัดเลยชับชับชับ นี่ให้มันออกยอดแบบนี้ครับผมเอาไปดองอร่อย ใครว่ากลุ่มหน้าฝนดองไม่อร่อยนะครับอร่อยนะ ลกกระเป๋านั่นก็2-3 ต้น4 ต้น5 ต้นแล้ว เบี้ยกุ่มเยอะเลยใครผ่านมามาเอาได้นะครับ ว่าฝนมาดีแล้วนะกรรไกรทำไมมันตัดไม่เข้า ถ้าเรามีดมาฟันมันไม่ดี นี่ตัดตอนแล้วมันเป็นแบบนี้ครับผม ถ้าเอามีดมาฟันนี่มันสะเทือนแรงเกินทำให้ไม่สวย เพราะเรา ใช้กรรไกรตัดมันจะสวย นี่ครับให้มันออกยอดแบบนี้สวยๆแบบนี้เอาไปดองอร่อย พอแล้ว ให้ออกยอดแบบนี้ดองอร่อยครับ